การพัฒนาเมืองให้มีความน่าอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ยต้องเกิดจากการบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการสถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาสังคม เพื่อสร้างพัฒนาทั้งสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน ในกระบวนการสร้างเมืองน่าอยู่ยั่งยืนเนี่ยก็ต้องเกิดจากการเป็นเจ้าของร่วมกัน คือร่วมตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ แล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหาครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนได้อย่างมั่นคง การพัฒนาเมืองเนี่ยจำเป็นต้องปรับให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป การนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพื่อให้เมืองเนี่ยสามารถก้าวไปทันกับสถานการณ์โลก แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เมืองเนี่ยเป็นพื้นฐานของการพัฒนา แต่ว่าขอให้ทำให้สอดคล้องกับปรัชญาที่บอกว่าห่วงใยโลกกว้างสรรสร้างท้องถิ่น แล้วเราก็จะทำให้โลกนี้ดีขึ้น